แอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ นอกจากเราจะใช้ในการซื้อสินค้าในแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์แล้ว เรายังใช้แอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ในการหาเงินได้ด้วยนะครับ หลายคนไม่รู้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เริ่มต้นจากให้เราโหลดแอปพลิเคชัน Droprich ลงโทรศัพท์มือถือของเราก่อนนะครับ พอโหลดแล้วก็กดเข้ามาปุ๊บ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ในแอปพลิเคชันจะมีสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ หน้าที่ของเราก็แค่นะครับทำการเอาลิงก์สินค้าไปโพสต์ไปโปรโมทในสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ เมื่อมีคนกดลิงก์สินค้าของเราแล้วก็โหลดแอปพลิเคชัน เขาก็จะเป็นลูกค้าของเรา แล้วเมื่อเขากดสั่งซื้อสินค้าเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาถอนค่าคอมมิชชั่นให้ทุกคนดูนะครับ กดมาที่บัญชีมุมล่างขวานะครับ นี่นะครับ แล้วจะมีเมนูที่เขียนว่า cash ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่าถอนครับ นี่นะครับ ยอดที่สามารถถอนได้ตอนนี้ก็คือ 3,990 บาทนะครับ ต่อไปแล้วก็ใส่ยอดที่ต้องการถอนตรงนี้นะครับ 3,990 บาทนะครับ เสร็จแล้วกดถอน Rich Point ครับ กดถอน Rich Point ครับ รอรหัสยืนยันส่งมานะครับ แล้วเราก็เอามาใส่ 627038 627038 นี่นะครับ ใส่ให้ทันนะครับ เวลาเดินถอยหลังต้องใส่ให้ทัน กดถัดไปครับ ดำเนินการสำเร็จนะครับ นี่นะครับก็จะมีสลิปออกมาให้เรานะครับ วันที่ถอนก็คือ 23 มิถุนายน 2566 นะครับ เวลาเที่ยง 20 นาทีนะครับ ยอดที่เราถอนก็คือนี้นะครับ 3,990 บาท ก็จะหักค่าธรรมเนียม 35 บาท หักภาษีหน้าที่จ่าย 3% นะครับ เป็นเงิน 119 บาท 70 สตางค์นะครับ แล้วก็หัก DR Point 1% เพื่อไว้ซื้อสินค้าในครั้งถัดไปนะครับ เป็นเงิน 39 บาท 90 สตางค์นะครับ ยอดเงินที่เข้าบัญชีของเราก็คือ 3,795 บาท 40 สตางค์ ทีนี้ก็กดไปดูที่เมนูหลักครับ กดไปที่ Cash ครับ จ่ายแล้วนะครับ นี่ก็คือยอดเงินถูกจ่ายไปที่บัญชีธนาคารของเราแล้วนะครับ ลองเข้าไปดูที่บัญชีธนาคารครับ เข้าสู่ระบบ ขั้นตอนถัดไป นี่มาแล้วนะครับ 3,795 บาท 40 สตางค์ ผมมีกลุ่มสำหรับเรียนรู้ฟรีนะครับ ใครสนใจเรียนรู้ฟรี แอดไลน์ @นัทชัยโค้ดเข้าไปเรียนรู้ได้ฟรีเลยครับ